ผิวเครียด โรคใหม่ของคนวัยทำงาน ตอนเช้ารถติดกว่าจะไปถึงที่ทำงาน พอไปถึงที่ทำงาน งานกองพะเนินเทินทึกกว่าจะทำเสร็จอีก แล้วก็กลับมาบ้านกว่าจะถึงบ้านกว่าจะได้พักผ่อน แทบไม่มีเวลาเลย แล้วอย่างนี้จะไม่ให้เกิดโรคเครียดกับคนวัยทำงานได้ยังไง และโรคเครียดในปัจจุบันไม่ได้ส่งผลแค่ปวดหัวไมเกรน ระบบการย่อยอาหารไม่ดีเบื่ออาหาร นอนไม่หลับแค่นั้นนะคะ ยังส่งผลกระทบต่อผิวโดยตรงของเราด้วย แล้วอาการผิวเครียดมันเป็นยังไง อาการผิวเครียดก็คืออาการจากการอักเสบภายในจ้า เมื่อความเครียดถูกสะสมเป็นเวลานาน มันก็จะส่งผลต่อระบบภายในทำให้ลำไส้อักเสบ ระบบขับถ่ายไม่ดี ระบบการย่อยไม่ดี เขาก็จะส่งผลออกมาถึงภายนอกได้ทำให้เราเกิดสิว เกิดสะเก็ดเงินเนี่ยแหละผิวเครียด 2. ผิวแห้งกร้านขาดความชุ่มชื้น พอเราเครียดร่างกายก็จะผลิตฮอร์โมนที่ชื่อว่าคอร์ติซอล ตัวนี้นะคะ เขาก็จะไปลดความสามารถในการเก็บกักความชุ่มชื้นของผิวเราทำให้ผิวเราแห้ง แล้วก็ขาดความชุ่มชื้นได้เยอะมากๆ 3. ผิวหน้าหมองคล้ำไม่สดใส ก็เจ้าความเครียดอ่ะเขาจะไปกระตุ้นให้เราเหมือนเวลาตอนที่เราตกอยู่ในอันตราย ร่างกายเขาก็จะส่งเลือดไปเลี้ยงส่วนที่สำคัญที่สุดก่อนอย่างเช่น สมองตับหัวใจปอด แล้วในส่วนผิวหน้าผิวกายของเรา เขาก็จะส่งมาเลี้ยงทีหลังทำให้หน้าเราหมองคล้ำแล้วก็ไม่กระจ่างใสจ้า และทีนี้เราจะมีวิธีการแก้ไขได้ยังไง ไม่ให้ผิวเราเกิดสภาวะเครียด วิธีง่ายๆ back to basic เลย ข้อแรกนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ โดยเราควรจะนอนหลับพักผ่อนให้ถึง 6-8 ชั่วโมงต่อวันนะคะ และข้อ 2 ค่ะ เราจะต้องออกกำลังกายเพื่อคลายความเครียด เพราะเวลาการออกกำลังกาย ร่างกายเราจะหลั่งสารเอนโดรฟินออกมาทำให้ร่างกายเราคลายเครียดนะคะ แค่ทำ2อย่างนี้ผิวเราก็จะไม่เครียดแล้ว อ๋อ อยากฝากทุกคนเติมในเรื่องของการดื่มน้ำระหว่างวันด้วยนะจ๊ะ เพื่อความสดใสของผิว แกอย่าให้ผิวเครียดเลย แค่ตัวเราก็เครียดมากพออยู่แล้ว ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ฝากกด save กดแชร์ไปให้คนที่คุณเป็นห่วงด้วยนะจ๊ะ